นายกรัฐมนตรีมีการมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ย้ำว่าอปท.เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้า หวังเห็นการยกระดับการบริหารค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีมอบรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการดี ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมอบถ้วยรางวัลให้กับองค์กรที่ได้รับรางวัล อาทิเทศบาลนครยะลา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รวมถึงรางวัลประเภทโดดเด่นประเภททั่วไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด รางวัล ซึ่งงานนี้มีรองนายกรัฐมนตรี นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ และนายอนุทินชาญวีรกูล รวมถึงคณะกรรมการผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วม
ทั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลทั้ง หกสิบห้า แห่งครับ โดยชื่นชมว่าเป็นการยืนยันถึงความพยายามในการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ลดช่องว่างระหว่างประชาชนกับหน่วยงานราชการ สะท้อนถึงความสำคัญที่รัฐบาลให้ต่อการเข้าถึงบริการรัฐอย่างทั่วถึงครับ ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณหน่วยงานและคณะกรรมการที่มีส่วนร่วมในการประเมินและคัดเลือกองค์กรท้องถิ่นในปีนี้โดยเชื่อว่ารางวัลดังกล่าวจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าหน้าที่รัฐท้องถิ่นทุกคน ท่านนายกเน้นว่าการกระจายอำนาจเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตยให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐ พร้อมทั้งฝากเป็นกำลังใจให้แก่ข้าราชการทุกคน และเน้นว่าการทำงานหนักจะนำไปสู่การทำประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนครับ